ราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้ำหมูในช่องน้ำหมู Channel นะจ๊ะ โอเค ก็วันนี้มีงบมา สามพัน ไปห้องเอ็กเพรสกันดีกว่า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  มาครับมาครับ ขอไม้ละ เริ่มไม้เท่าไหร่ไม้หกดีไหมไม้หกนี่แหละ ปืนปืนแดงๆเท่ดีครับ นี่ แมงกะพรุนมาแล้ว แมงกะพรุนมาแล้วครับตัวแรกตัวแรกมาสูบเข้ามาเนาะสูบเข้ามาลูก โอ้โหมังกรมังกรมังกรสวยสามร้อยหกสิบมาลำรำไป สมบัติสวยครับอันกลางแล้วกัน แลมได้ทั้งหกสิบน้ำตากูจะไหล เบาหวานหกร้อยเอาดีเอาดีโอ้ยไหล มังกร อ้าว เอ้ยยังได้อยู่ นึกว่าจะไหลซ้ำนั่นเออมาอีก ยาวๆหน่อยลูกพี่ยาวๆหน่อย เออ เออเออ เน้นๆขอเน้นๆ ขอเน้นๆเอ้ย หมด น่าจะหมด ตัวเล็กก็ได้วะ ตัวเล็กตัวน้อย ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาเริ่มไม่เข้าไอ้ยา อุ้ย แข็งมากทำไปเล่นไป โอ้ยโอ้ย รถรถเบ็ดกัน รถเบ็ดกัน แข็งโปรแข็งเปรกเลยเวน สว่าน ไม่น่าได้หรอกทุกคน ฉลามก็ไม่น่าได้สมบัติแล้วกัน เสี่ยงดวงอีกแล้วกู สามไปสามไป โอ้โห สายได้ตั้งพันหนึ่ง เออ ช็อตเยอะๆช็อตเยอะๆได้แต่ตัวเล็ก โธ่ โหมันไม่เข้าเลยวะ เออ เออ สวยขอเน้นๆเถอะ เออ เออ ต้องงั้น ยาวยาวๆหน่อย แหมหมด โอ้ว่ากูเกลือแน่เลยวันเนี้ย ตายแล้วทุกคน แต่พาเรตมาอีก ต้องลดเบ็ดหนีนะเนี่ย ตัวเล็กก็ได้วะ ตัวเล็กไปก่อน ตัวเล็กไปก่อน เอ้ย สวย แม่ เอาไงดีเนาะไม้ห้าดีกว่า มา เอาให้รู้เรื่องไปเลย สวย กระบงกระเบน กระบัง แตก แมงกะพรุนก็ได้มา แข่งทั้งคู่ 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 สมบัติ โอ้โห ว่ากูหมด กูหมดแน่ งานนี้กูหมดแน่ เอ้ย เอาจริงดิ เอ้ย ยังได้อยู่ ไง ใจไง ซ้ำมันเดิมดีไหม ตายไป กูซ้ำก็ดีแหละ หืม แม่งเอ้ย เออ มังกรมา เอ้ย ยังได้อยู่ คงจะหมดแล้วแหละ หมดจริง หมดจัง เอ้ย ยังได้อยู่ เอ้ย เออ เอา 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 เอาดิ เอาดิ พลิกล็อก พลิกล็อกอีก พลิกอีกทีนะ เอ้ย ก็ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ อันนี้หมดจริง โอ้ โอเค ต้องยอมแล้วครับวันนี้ ไม่ไหวจริง แม่ โอเค ไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกัน เอาคืนคลิปหน้าแล้วกันครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ